ลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอ พันนาจังหวัดสกลนคร พวกนี้ควายก็มีพ่อได้เบิ่งอยู่พี่น้อง ควายพันธุ์บ้านๆ ควายบ่ค่อยหลายปานใด ควายมันก็จะเบิดละพันธุ์น้ำตัวงามเหลือแต่ตัวบ่งามพี่น้อง แม่ลูกบักเทิกก็มี
ขายไปเบิดแล้ว ขายไปให้เขาเจ้า
นี่แม่นี่บักใหญ่เลยแม่นี่เขาไปนอนแม่นี่เนาะ นี่ แม่ใหญ่อยู่แม่นี่แต่ว่ามันทำให้เห็นเจ้าของเขาเจ้า แม่นหยังบาทนี่ บักเทิกมันคือให้แท้ เอ้าบาทนี่เอ้าทั้งงัวทั้งควายบาทนี่เฮ็ดหยังกันเนาะบาทนี่เนาะ เพิ่นวันเพิ่นวันอยู่
ว้ายเฮ้ยหัว นั่นเด้นั่นลูกตัวเดียว
ตัวนี้บ่แม่นบ่ตัวนี้
บ่
เอาลูกไผซะนี่ โอ้ตัวนั้นบักหะเธอนั่นก็ให้เด้อน่ะ
ไหน
พุ่นแล้วมันหวนอยู่นั่น
นี่
โอ้ลูกมันตัวนี้บ่ขาวๆนี่บ่ นี่ลูกคนพี่น้องลูกแรกบ่
ลูกสุดท้าย
ลูกตัวสุดท้าย แม่ลูกเท่าไหร่ราคาแม่ลูกนี่
อัน อยากขายที่หมู
โอ้ 16,000 นี่พี่น้อง
มองขายนั่น
มองขายเลยบ่รู้ต่อได้อีกอยู่
ไม่ตัวอยู่บ่เฮ้ย
16ยังบ่ต้องต่อเนาะ แม่ลูกนี่16พี่น้อง ลูกตัวเถิก ราคา 16,000 มาจากตัวละมื้อนี่
ฮะมาสองตัวนี่
มาสองมาครบเดียวนี่เนาะ
มันได้ขายมันได้ขาย
16ด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นว่าราคาต่อได้อีกอยู่เพิ่นว่าบ่หลาย เบอร์เด้อบาทนี่
092
092
584
584
0043
0043พี่น้อง
จักศูนย์นี้ฮิตเนี่ยมันบ่ได้ขายนี่
เนาะ บ่ได้ขายมันศูนย์นี่ฮิตแล้วว่า ทางไผสิแม่ใหญ่ๆนั่น
จัก
นี่ไหม บ่ฮอดมื้อฮอดจักหมื่นแล้วซ้ำ แม่บางใหญ่พี่น้องแม่นี่ โอ้ใหญ่เลยนี่ นี่พี่น้อง ต้องใส่เป็นแม่ลูกด้วยนี่ ลูกคือลูกยังนี่ ลูกเถิก ควายสามารถตัวใหญ่แท้ บ่เห็นอันเจ้าของคนพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเจ้าของคนพี่น้องจังถามไม่ดอกกา 10,800ว่าซั่น เสือพี่น้อง ไล่เสือเขาจะเอาเสือมาขาย 10,800ว่าซั่น อัตลักษณ์เวียดเราพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อนำกันอัตลักษณ์ก็วงเวียดก็ได้ ตัวละ
1,500
1,500ละกำไรนั่น
นี่แหละเขาว่าหมอปลาคนดังเจ้าอยาก ดูหมอดูหยังดูหีก็ได้ เพิ่นนี่ตรวจให้ได้เรียบร้อย
กำไรแล้วสามตัว
ได้ 1,500
สายยานะถ้าบ่รูปหนวดก็คือบ่แม่นหมอปลาน่ะ
ได้ 1,500 แล้ว พอได้ซื้อนมให้บัวขาวกิน
ครับพัน เออ
ให้เจวิรวัฒน์อีก500
บ่แบ่งเจรวัฒน์500 บัวขาวพร้อม
แกงหน่อไม้แซ่บว่าเจวิรวัฒน์นะ
บ่แกน้อยนี่แซ่บบ่ติ
แกงหน่อไม้แซ่บไปกินแซ่บได้
โอ้เมื่อกินข้าวแล้วเมียพุ่นอ่ะ
ว่ากินข้าวในเมียแล้วเนาะ
ก็บ่แวะกินน้ำกลางทางเนาะ
บ่กินบ่กินบ่แซ่บ
โอ้ ต้องไปหาเมียบ่ติ
เริ่มมาหมอปลาเริ่มมาแล้วตั้ง
เริ่มมาแล้วบ่ติ
3 เดือนไปปัวรักษาตาอยู่
โอ้เนื้อหันไปปวบตาอยู่
ขายดีละ
บาดนี้มาแล้วขายดีคือเก่า
หลักเจ็ดขายดีอยู่แต่มันหามันบ่แพง
โอ้ขายดีหันราคาบ่แพง
พอได้เลี้ยงไปแล้วล่ะ
เอา
พอได้ซื้อนมให้บัวขาว พอได้พอดีนี่หรอกมันราคามันถูก
แต่ว่าหมอปลามาแล้ว
มาแล้ว
เวียดนามมาซื้อมื้อนี้ได้หลายบ่พี่น้อง ผมว่ามันบ่หลายมันบ่ได้หลายเด้ นี่พี่น้อง
ศูนย์เศร้าเป็นชั่วโมงลูกมาตี 2
เวียดนามเห็นงัว 2-3 ตัวบ่หลายมื้อนี้ สงสัยได้บ่หลายดอก จักบาทละซ้ำนี่ 26,000 โอ้ มันแม่นอยู่บ่ 26,000 <laughs> โอ้แต่กี้มัน 30,000 กว่าพุ่นเนาะ เวียดนามพี่น้อง งัวจะเฝ้าขึ้นไปควายขึ้นก่อน โอ้เฝ้าขึ้นเอางัวขึ้นไปก่อนเอาควายไว้สักก่อนโอ้ควายขึ้นสักก่อนงัวไว้ทีหลัง จักบาทละตีนี่13
เฮ้ยบ่แม่น16
16หัวอยู่เฮือนใหญ่กว่านี้สิขาย16เลยเหรอไปเบิ่งเอาเด้อ แต่ว่าควายก็ใส่น้อยๆลง ฮอดหมื่นบ่นี่หมื่นบ่นี่ เท่าไหร่ละตานี่
หมื่นกว่าแล้วเนาะ
13,500 เออ 13,500นี่พี่น้อง คือรถเวียดนาม บ่ได้งัวดอกพี่น้องได้ 2-3 ตัวนึงมันบ่มีงัวมันเบิดแล้ว มาแล้วแม่ลูก ขายแล้ว
ซื้อเขา15
โอ้ซื้อ15ขายสิวางเศร้าอยู่เนาะ บ่ <laughs> เพิ่นว่าซื้อมาละ15ว่าซั่น ขาย16,500ก็ขายเนาะ ฮะ13ก็ยังขายได้อีกอยู่ แม่ลูกลูกแม่บ่ ลูกแม่อย่างดีนั่นลูกแม่พี่น้อง ราคาเพิ่นว่าราคาซื้อมา15ขาย16เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
627
627
1699
1699หอยเสี่ยงหอยเสี่ยงพี่น้องโทรมาเด้อ สายเลี่ยงพี่น้องสายเลี่ยง แม่ลูก โทรเข้ามาเลยเพิ่นว่า เอากำไร1,000นึงดอกเพิ่นว่า ควายอันงัวควายห้อย ของห้อยอันนั้นพี่น้อง ห้อยไผ่ ห้อยไผ่ สองตัวราคา 17,000 เนาะ นี่พี่น้อง
สองตัวนี่ 17,000
เป็นแม่เถิกหรือเถิกเบิดล่ะ
ทั้งสองครับ
เถิกทั้งสองพี่น้อง ราคา 17,000 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อบัดนี่ แม่ลูก
แม่ลูก ลูกผู้ทั้งสอง
ลูกตัวผู้ทั้งสองว่าติ เอาลูกสองตัวบ่
พ่อนั่น ครบนั่น
โอ้ ลูกครบนั่นพี่น้อง เป็นสองครบเนาะ
สูง 128 29 ตัวนี้
128 129
นี่ลูกเพิ่นตัวใหญ่นี่เด้อ
นี่ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ 16,500 ครบนี่
16,500 พี่น้อง ราคาต่อรองเอาพี่น้อง เป็นลูกแรก
สดใสดี
เนาะ ควายพันธุ์บ้านๆ นี่แหละ สูงก็สิ 120
127
127 28 เพิ่นว่าพี่น้อง ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ครับ จับได้บายได้
เพิ่นว่าจับได้บายได้ว่าซั่น อันแม่นี่เด้อบัดนี้
นี่ครับลูกนี่ครับนี่
แม่ลูกเท่าไหร่
15,500 ครับ
15,500 เนาะ ราคาฮ้องต่อรองเอา ลูกตัวแม่บ่ ลูกผู้
ลูกผู้คือกันครับ
ลูกผู้เนาะ
ครับ
15,500 ราคาต่อได้เนาะ
ครับ
มีเท่านี้เนาะเฮาเนาะ
ครับ
โอ้ นี่แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่หลายปานใดนี่
ลูกแม่
ลูกแม่อย่างดี
บ่ทันได้ซื้อ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าลูกแม่ราคาหลายปานใดนี่
25,000
25,000 เนาะ
แม่น
ราคาฮ้องต่อรองแม่ลูกพี่น้อง ลูกแม่อย่างดี ราคาฮ้องต่อรองเอา เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 พี่น้อง ห้อยไผวานอนเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาพี่น้อง
คมนี่ลูก
รถเวียดนามพี่น้อง มื้อนี้มาซื้ออยู่ทางตลาดหลักเจ็ด ได้บ่ได้เต็มรถดอกพี่น้อง เพราะว่างัวมันเริ่มเบิดแล้ว ได้งัวบ่หลาย มาซื้ออยู่ทางหลักเจ็ดพี่ละ ออกเมือละพี่น้อง